แล้วก็มาราศีกรกฎ
อ่า
ราศีกรกฎเนี่ย นะ คือราศีกรกฎเนี่ย มันมีพระเสาร์เล็งอยู่
อืม
นะแล้วมีพระเสาร์เล็งอยู่แล้วก็ต้องรออะไร คุณเนี่ย คุณเนี่ยพูดง่ายๆว่าไม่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 ว่าจะเรื่องเกี่ยวกับการเงินหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับไอ้การเงินการทองเรื่องอะไรเนี่ย นะในรอบเดือนพฤศจิกายนเนี่ย นะไม่ดีเลยเห็นไหมการเงินก็ดับ
อืม
การเงินการทองก็ไปหวังพึ่งใครก็ไม่ได้นะ ก็ไม่ได้รับการร่วมมือกันสนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองเวลาสิบหกไปแล้วเนี่ยเงินเข้านี่อยู่ในภพปุตตะเนี่ย นะเล็งพระราหูเนี่ย มันก็บางทีมันก็มีข้อดีข้อเสียอย่างละอ่านตอน ข้อดีเนี่ยบางทีไปฟุกได้รับก้อนใหญ่ได้
อืม
ข้อเสียเนี่ยมันคู่คาด
อ่า
นะแต่ว่าถ้าดวงคนไม่ไม่ดีเนี่ยมันจะไงมันหมดเอาได้
อืม
นี่ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินตัวนี้ นะฮะ แล้วก็ อ่าเรื่องเกี่ยวครอบครัววันที่สิบหกแล้วดีมั่นคงเข้มแข็งเรื่องเกี่ยวครอบเรื่องครอบครัวดี นะเรื่องครอบครัวดีเรื่องบ้านเรื่องช่องเรื่องรถเรื่องอะไรเนี่ยเรื่องครอบครัวดี
อืม
นะแต่การเงินเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก แล้วก็เรื่องอะไรดีมาดีอีกเรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่ดีหุ้นส่วนดีผู้ใหญ่กลับมาเล็งลัคนา
อืม อ่า
เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องเกี่ยวกับคู่บางคนที่เปลี่ยนคู่ขนาดมีผัวใหม่ได้ได้เมียใหม่เลยนะ
เอางั้นเลยฮะ
เอาได้อย่างนั้นจริงๆเลยได้ใหม่
หลังวันที่ยี่สิบนะฮะ
ยี่สิบไปแล้ว
อืม
มีโอกาสที่ว่าจะเปลี่ยนคู่ขนาดที่ว่าเปลี่ยนแบบเปลี่ยน แบบหน้ามือไปหลังมือเลย คือมันได้คู่ใหม่
อืม ฮะ
ได้แฟนใหม่
ฮะ
ได้เมียใหม่
แล้วดีไหม
ดี
อ่า
อ่านี่นะดีนะฮะ
อ่าดีใจตีปีกกันใหญ่เลย
เออดีปีต้องต้องต้องถ้าเป็นผมก็เอาใหม่นะ เนี่ยเป็นผมก็เอานะเพราะได้ของใหม่ดีกว่า
ครับ อ่า
เพราะว่าพระหัตถ์ตัวนี้มาเป็นธงชัยด้วยได้คนที่ประสบความสำเร็จแล้วอะไรแล้วเป็นผู้ใหญ่หน่อย
อืม
นี่ลักษณะเป็นผู้ใหญ่หน่อยอะไรหน่อย
อืม
นะฮะเพราะนั้นนี่มีโอกาสเปลี่ยนแปลงในเรื่องเหล่านี้ถามว่าดีไหมการเปลี่ยนแปลงนี้ต้องดีขึ้นเท่านั้น
อืม
ระบุเลยว่าต้องดีขึ้นเท่านั้น การงานเป็นไง การงานนี่พักอยู่
อ่า
แต่ไปอยู่ในภพสุภะ เดี๋ยวเวลาวันที่สิบสี่ไปแล้วเนี่ยไม่พักแล้ว
อ่า
ไม่พัก
สิบสี่ปุ๊บ
ไม่พัก
อ่า
เวลาไม่พักพวกก็ได้การร่วมมือกันสนับสนุน
อืม
นี่ในภพสุภะนะ
อืม
แล้วการร่วมมือกันสนับสนุนหรืองานเกี่ยวกับแดนไกลดีงานแบบการแข่งขันแดนดีหรืองานต่างชาติศาสนาดีอะไรดี
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่เรื่องเกี่ยวกับการงานต้องรอวันที่เท่าไหร่สิบสี่
สิบสี่
พี่กาไปแล้วการงานเนี่ยจะดีขึ้นเรื่องนี้เรื่องงาน เรื่องคู่ดีหลังจากยี่สิบไปแล้ว ได้นายใหม่ได้คู่ใหม่ได้หุ้นส่วนใหม่ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการเงินนี่ยังบอดจี้อยู่ นะ การเงินนี่ยังไม่ดีโดยเฉพาะต้นเดือนไม่มีเงินเลย
โอ้โห
จะบอกกลางตั้งแต่สิบหกลงมานะ
อ่าฮะอ่าอ่า
ไม่มีเงินเลย
อืม
ไม่มีเงินเลย
โอ้โห
นะฮะ